ในคลิปนี้นะครับเราทำการเดานะครับผมชื่อยูทูบเบอร์ Minecraft นะครับผมจากคลิปที่เก่าที่สุดของเขานะครับผมว่าครั้งนี้นะครับเราจะทำการเดาชื่อยูทูบเบอร์หรือว่าคนอื่นถูกไหมนะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับในคลิปนี้ตลกจริงเพราะว่าส่วนใหญ่เดาก็ไม่รู้นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมในวันนี้นะครับเราอยู่กับคนต่อผมนะครับผมก็คือน้องเบนซ์นะครับพร้อมกับกิจกับพี่ไอนะครับเพราะวันนี้นะครับผมเราจะทำการทายชื่อยูทูบเบอร์นะครับลืมเปิดไฟขอแป๊บนึงวันนี้นะครับผมเราทายชื่อยู
ครับผม
อืม
ทูบเบอร์อีกแล้วนะครับผมจะทายชื่อยูทูบเบอร์ในรอบนี้นะครับผมต้องเอาแบบว่าคนที่รู้จริงอย่างน้องกิจกับน้องเบนซ์มานะครับผมนะและรอบนี้ผมเป็นคนตัดต่อเองครับผมเลยจะไม่ต้องทายด้วยนะครับผมเอาล่ะ
อืม
เอ๊
ทุกคนครับในรอบนี้นะครับผมศึกชิงแชมป์ในรอบนี้เราจะเอาคลิปที่เก่าที่สุดของยูทูบเบอร์คนนั้นมาครับ
ชิบหาย
อืม
คลิปที่เก่าที่สุดนะเออมา
เฮ้ย
อ๋อที่พางของชีวิต
คนแรกครับอันนี้คือคนแรกครับผมเดี๋ยวเราเฉลยตอนท้ายนะครับนะเฉลยทีเดียวตอนท้ายเลยนะครับผมคนแรกครับ
อ่าได้
มาเสร็จแล้วให้ทุกคนพิมพ์นะครับผมพิมพ์ที่ขอเดี๋ยวให้คนตัดต่อเป็นคนแบบว่าตอบเองว่าคนนี้ผิดคนนี้บอกว่าอะไรนะครับผมนะโอเคฮะมาพิมพ์ที่คิวตัดอย่าซีเรียสเลยเอาละมาดูกันเลย
เยี่ยม
อันนี้คนแรกครับ
ขออาวุธก่อนอาวุธอาวุธมีอาวุธอาวุธอาวุธได้อาวุธแล้วแหละ มีอาวุธก็ดีใจแล้วเย้
ฮะ
ใครวะ
เฮ้ย
part แรกได้
คลิปเก่าสุดนะ
เสียง
เออ
ขาดแคลนอะไร
คุ้นๆนะ
คลิปที่เก่าที่สุดนะ
ก็ดีแล้วครับจะได้ part ต่อไปจะได้รุ่งเรืองต่อไป
เออ
คิดว่าใครครับ
วิกตอรี่แคสปะวะ
เปิดมากกว่านี้ผมน่าจะโดนลิขสิทธิ์ละ
เออเออเออ
ไอ้วิกตอรี่แคสเหรอ
มีมีมีหน่อยไหมมีหน่อยไหมมีหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
กูเดาว่าวิกตอรี่แคสเพราะไมค์มันช็อตๆอ่ะแล้วเสียงมัน
มีตัวแรกไหมมีตัวแรกไหม
อันนี้อันนี้คนแรกคนแรกคิดว่าใครคิดว่าใครถามแค่นี้ว่าคิดว่าใคร
อ่า
วิกตอรี่แคสครับ
คือพี่ออยวิตอรี่แค่ครับ
วิตอรี่แคสใช่ไหมครับวิตอรี่แคสใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ไอ้กิจคิดว่าใคร
กูตอบ
อืมไม่มีอยู่ในหัวเลยวิกตอรี่แคสเนี่ย
อ่าดูต่อคิดว่าใครเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย แตงโมแตงโมได้ไหมแตงโมก็ไม่ได้เฮ้ยใครอะคนคนคน
มีพี่เต้ปะเนี่ย
บ้า
อะ
แต่โมตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอรอดแต่หัววันเลยเหรอ
โอ้
อโลนหรือเปล่าอโลนฟิลหรือเปล่าพี่ภูเอ้ยพี่ภู
กิจคิดว่าอลอนฟิล อ่ะกิจคิดว่าอลอนฟิล
เออ เสียงเสียงเสียงคล้ายๆอยู่
พี่ไอคิดว่าวิกตอรี่แคทไอเบคคิดว่าวิกตอรี่แคท
อ่า
อ่าฮะ
ครับพิมพ์ไว้ก่อนเลยครับผมผมขอพิมพ์ไว้ก่อนนะฮะมาดูคนที่สองดีกว่าทุกคนครับในคนเมื่อคนแรกก็จบไปแล้วนะครับผมคนที่สองนะฮะมาคนที่สอง
โอเคครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ <coughs> เออ ไม่ได้อัด <coughs> เอ้ย
เสียงใครวะ
เออ
เอ้ย ไม่ได้อัดคลิปมาสองวันนะครับ
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่ะโอเคครับ
อือหือ
คือ map นี้เราเป็น Minecraft Special นะครับ ต่อนะครับ อ่ะ map นี้นะครับ เดี๋ยวจะแจกให้เลยนะ เบื่อละ ไม่รู้จะทำอะไร Galactic Craft อืม
อืม
เอ้ยเขามีเหมือน
แล้ว Galactic Craft นะครับ
อืม
เขาไม่เหมือน spoil ไปแล้วครับทุกคนว่าเขาทำอะไรฮะ
ก็ โอ้ยรำคาญว่ะ
โอเคครับสามสิบวิน่าจะพอแล้วเดาเลยครับ
สตีฟคุง
พี่ไอ้ว่าใคร
ไม่ตอบได้ไหมอ่ะไม่รู้เลยอ่ะไม่มีในหัว
ไอ้กิจว่าใคร
อืมเหมือนกันเหมือนกันไม่มีในหัวเลย
อันนี้อันนี้ให้ดูต่อ
ปัญหาเรื่อง save เกมสักนิด ไม่นิดเลยแหละ เออ
เอ๊ะ
เคลียร์ map นี้นะมีอะไร Amazing หลาย ๆ อย่าง เช่นบล็อกล่องหนนะครับ เนี่ยนะครับ
โอเคครับ
เหมือน
มีตัวเลือกให้ครับผม หนึ่ง
อ่า
สตีฟคุงสอง
อ่า
แท็กเกิลสาม
อ่า
อ่าสามเพลินเกมมิ่ง
ผมว่าสตีฟคุง
สี่ทูฟาเตอร์
นั่น
สตีฟคุงสตีฟคุง
นั่นนึงนั่นนึงนั่นนึงขอที่ก่อน
ค่อนข้างมั่นใจนิดนึง
เอออย่าเปิดอย่าเปิดนะครับอย่าเปิดนะครับพี่ไอ้ว่าใคร
เอาสามแล้วกัน
ใครเพลินเกมมิ่ง
สามเออ
นั่นนึงขอกันอ่าเอาสติ๊กคุงเอาสติ๊กคุงเหมือนเดิม
เบนซ์กกิจนะครับผมเบนซ์กกิจคือเป็นก็คือสตีฟคุงนะฮะแต่ว่าอ่าคุณไอซ์นะครับผมเป็นเพลินเกมมิ่งนะครับผมโอ้โห โอเค โอเคอันนี้นะครับจบการอันที่สองนะครับอันที่สามมา
Come on come on baby เฮ้ย สนดิ สนมั้งดิ
ต้องขายหมดเนี่ย
เฮ้ย หน้ากูเหมือนพ่อมึงนะเว้ย
อ๋อรู้เลย
พี่พี่เฟิร์สเหรอ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเอาหัวให้เฟิร์สให้เฟิร์ส
พี่เฟิร์สแน่ๆอ่ะ
เปิดคลิปมาก็น่ากลัวพ่อ
แน่ๆอ่ะเสียงอย่างเงี้ย
แอบ
เสียงไม่เปลี่ยนไปเลยพี่แก
มันใกล้ตัวเกินไปอะมึง อันเนี้ย
อะไรนะอันที่สามเอางี้ไม่ตอบว่าใคร
ใกล้ตัวเกินไป
พี่เฟิร์ส
วีเฟิร์สอ่ะไอ้กิจตอบว่าใคร
น้องบอกไปฟังกันหมดว่ะ
พี่เฟิร์ส
เออเนาะ
เออ
นี่ครับโอเคครับผมโอเคฮะทุกคนตอบพิศาจเฟิร์สหมดนะครับโอเคมาดูคนต่อไปดีกว่าครับผมคนต่อไปฮะนี่ครับ
สวัสดีครับนะ วันนี้เดี๋ยวมาบอกแอดมินนะครับก็
ไอ้ที่นี่มันจูนเสียงด้วยดีกว่า
ไปแก้ไขตรงนี้ด้วยนะแอดมินครับ
ไม่ได้จูนนะนี่ไม่ได้จูนคลิปที่เก่าที่สุดไง
คือเราเห็นส่วนผิดพลาดของเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ
คลิปนั้นสมัยเขายังเป็นเด็กไง
นี่นะ เราสังเกตมานานแล้วนะ น้องผมนะเป็นคนเห็นนะทำไมมีกระจกขายสองอันนะ เออ แล้วอันนี้สามสองอัน สามร้อยอ่ะได้กำไรเห็นเห็นเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อ่ะ เดาครับ
อืม
เรามีให้เลือกครับผม
อืม
หนึ่ง
อ่า
คุณกายชาแนลสอง
อ่า
ศูนย์เจ็ดสองสไตเกอร์สาม
อ่า
บี บี เอฟ เว็บคุง
เออ
และสี่
มีอยู่ในหัวอยู่
และสี่นะครับผมสี่นะฮะสี่คือลักกี้
อ่า
ลักกี้แล้วกัน
เอาลักกี้เอาลักกี้
อ่าผมว่าสุดยอดสอง
กิจศูนย์เจ็ดสองนะครับผมไอซ์กับพี่ไอซ์กับอ่าไอเบนซ์ลักกี้นะครับไม่รู้จักลักกี้ใช่ไหม
รู้จัก
เออเป็นลักกี้ลักกี้นะครับผมโอเคฮะมาเดี๋ยวมาดูคนต่อไปดีกว่าครับผมแม่เดี๋ยวเรามาถึงแบบเรามาถึงคนที่ห้าแล้วคนที่ห้าครับคนนี้เริ่มบอกครับ
บอกล่าผีวะ หรือเราบอกอวดผีวะไม่รู้ไอ้สัตว์ โอเค ฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันครับบ้านร้างครับแถวชาน
ผมผมใบ้ก่อนครับคนนี้ไม่ได้เพื่อนไม่ใช่เพื่อนหรอกครับผมคนนี้เป็นคนที่ดังมากนะครับดังในประเทศไทยมากเลยนะฮะ
เมืองนะครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าสิ่งลี้ลับมันมีจริงหรือเปล่าแต่ครับตอนนี้ผมเชิญแขกมาเขายังไม่มาเลยครับรอไปก่อนนะครับ
โอเคครับ เริ่มเดาครับ
โอ้โห
เดารอบแรกครับ
โอ้โหมันมีชื่ออยู่
อ่า
มีตัวมีตัวเลือกให้ตัวเลือกให้
ขวาบนอยู่เลย อ่า
หนึ่งมายาลาบ
ใครวะ
แรปเปอร์มายาลาบ
อ่า
เออสองสองลอเบเกอร์
อ่าฮะ
สามเบลิเฟอร์สี่ยังโอม
อ่า
อืมไอ้เหี้ย
มันมีแรปเปอร์ด้วยวะ
มีแรปเปอร์สองคนว่ะ
เอาผมว่าเอาผมว่ามายาลาบผมว่ามายาลาบ
อันนี้ อันนี้ผมมีในหัวเลยผมไม่รู้
กิจเลือกมาสี่คนเนี่ยลองเดาดู
อืม
พญานาคว่ะกูว่ากูเดานะยาโอมไม่น่าเล่นเกมนี้พอ
อ่า ไม่รับอ่ะอ่ะ
ไอ้กิจเบนซ์มายาลาบครับโอ้มายาลาบหมดเลยเหรอวะเฮ้ยไอคิวมาไหนก็มาแล้วมามาเล่นด้วยมามามึงต้องตัดคลิปอยู่แล้วมาเล่นด้วยไป
อ้าว
ลองเบเกอร์อ่ะมันไม่มีคลิปแรกอยู่แล้วไง
คืออะไรพี่
โอเค
เพราะกูรู้ว่าคลิปแรกมันคืออะไร
เอาล่ะมาคลิปถ่ายยูทูบเบอร์จากเก่าที่สุดโอเคครับเราตอนนี้เรามีคนมาร่วมวงเป็นเขาเรียกว่าคนที่สี่ครับ <laughs> อันที่หกพอดีเพื่อชนะไงเพื่อชนะไงนี่ขนาดมาที่หลังชนะก็ได้นะเว้ย
อะไรเนี่ย อ๋อ คนนี้ใครเอ้ย
ดูจอกูนะ อ่ะคนต่อไปเอ้ยเอาไปก่อนเอาก่อนเมื่อกี้ก่อนเอาเมื่อกี้ก่อนเอาเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้คิดว่าใคร
อ่าครับ เมื่อกี้มีใครบ้างนะพี่ผมฟังไม่ทัน
เมื่อกี้มีอ่ามึงมึงได้ดูคลิปเมื่อกี้ไหม
ฮะไม่ได้ดูพี่
เอาไหมเอาไหม
บอกล่าผีวะหรือเราบอกอวดผีวะไม่รู้ไอสัตว์
อย่าพูดนะอย่าบอกตอนสุดท้าย
โอเค ฮะตอนนี้เราก็มาอยู่นะครับบ้านร้างครับแถวชานเมืองนะครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ใครปัดปิดไฟไว้สัตว์ทีมงานเอ้า
อันเนี้ยมีคำใบ้ให้ ให้ใบ้คนนี้หนึ่งเมยาลาบสองลอเบเกอร์สามเบลิเฟอร์สี่ยังโอม
อ่าผมแวกผมเอายังโอมแล้วกัน
เย้แค่ไอคิวมาว่ะ คิว วาย โอ ครับผมโอเค มาคนต่อไปครับ
อะไรมั่ง
คนที่หก
ก็ใน Minecraft เราโอเคเดี๋ยว ดูกันเลย
อ๋อรู้แล้ว
สองนี้ไม่เกี่ยว
พี่โบ๊ทเหรอ
คิดคิดก่อนคิดก่อน
ขอไปด้วยนะก็
โอเคครับให้เดาครับ
โอ้โห
โบชัว
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเสียงเสียงพี่โบ๊ท
เออ พี่โบ๊ท
เอ้ยหกทุกคนออิน
อยากอยากรู้ต่อไปอีกหน่อยอ่ะมันคืออะไรวะอันเนี้ย
วะอันนี้อันนี้รีวิวรีวิววัดรีวิววัด
โหแล้วดูคอมดิ
อ๋อ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเผลอไปปิดกูเผลอปิดจอเฉยเลยชิบหายละเอาหนึ่ง
วินโดว์เอ็กพีเออ
ไปดูคลิปนั้นได้
บอกแล้วว่าพี่โบ๊ท
มามา โอเคป่ะคนที่อันนี้คนที่เจ็ดนะครับ
เลยนะครับ ส่วนถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
เฮ้ย ทางขวาบน
รบกวน subscribe
มันเป็นอะไร
โอเคโอเค
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าเสียงเกมเบาไปเหลือแบบอะไรเบานะครับ
เอออันนี้ก็มีเสียงมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์คล้ายอยู่
แนะนำ ผมมาได้นะครับ
อ่ะ
ไม่คล้ายอ่ะใช่เลย
พี่ไอ้คิดว่าใคร
โอเคโอเคอ่ะ
ไอ้กิต
อ่าผมคิดว่าโอ้โห
อ่าพี่โอเคโอเค
โอเคครับโอเคโอเคโอ้โอ
<laughs> ตอบตามคุณ
โอเค
เค คนต่อไปครับนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีผีว่ะเฮ้ย
แป๊บนึง ไม่ เสียงเพลงอ่ะเหมือน
เฮ้ยมันกำลังจะต่อมา
พี่ซี เฮ้ยไม่ใช่
โดดไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดกระโดดมากระโดดมา
มา มันมันดูอยู่ดูอยู่แต่ว่าใครวะ
ไม่ถึงนะ
แป๊บนึงเอาพี่สกอตก่อนเดี๋ยวถ้า
พี่ก็ได้มาเป็นตัวกันตัวละตัวละมา
ไม่จำชื่อไม่ได้ อีกนิดหนึ่งได้ปะ
ไม่ใส่ resource pack ด้วย
ก็เดิม
พี่อีกนิดหนึ่งได้ปะนิดนึงได้ปะ
เล่นกับมิสเตอร์เล่นกับมิสเตอร์ซีโร่ด้วยนะเว้ย
ผมว่าคัญชา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออ
ให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้ให้ใครให้ทายใครให้ดูแค่นี้
ไม่ใช่คาชาแน่นอน ตอนหนึ่งตอนหนึ่งนะพี่ซีเหรอเล่นอันนี้เหรอ
อ่ะ
แก่ทำ
อ่ะ
อ่า
มีให้ใบสี่คนคนแรก พี่คัชชาคนที่สองไอเจฟอเตอร์ คนที่สามวอบลัดไนท์คนที่สี่เคนเคซี่ เอ้ย
อ๋อวอพี่พี่พี่วอลแล้วนะ
เอ้ยไม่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 เอาใหม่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 เอาเลยเอาเลยอ่ะให้ใบให้ใบสี่คนให้คำใบสี่คน
อ่า
เหมือนเดิมแหละให้คำใบสี่คนเหมือนเดิมแต่ว่าอาจแต่ว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้พูดถึงด้วยนะ
มีใครบ้างวะไอ้เหี้ย
และอยู่ใกล้ตัวใบคือคนที่ใกล้ตัวอยู่ใกล้ตัวมากเลย
พี่หนุ่ย
พี่เองหรือเปล่า
คิดดีๆ
เฮ้ยเออเอออ่ะพี่หนุ่ยแล้วกันอ่ะเดาไว้
งง
กิดว่าใคร
ถึงจะไม่มี
คนใกล้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอที่ก่อนขอที่ก่อนขอที่ก่อน
เอ้ยแต่แต่ไม่ได้ใบ้สิอันนั้นนี่คนที่ใกล้ตัว
บอกว่ามีคนที่มากกว่าสี่คนนั้นด้วยแล้วก็มีคนที่ใกล้ตัวด้วยเออ
อ๋อ
เออคนกันตัวไปทำไม
ให้ให้ไปว่าใครอ่ะ
อ่ะพี่หนุ่ยแล้วกัน
กิดว่าใคร
พี่หนุ่ย
ผมว่าพี่เลยกัน
เคกิดคือกูอ่ะพี่ไอ้ว่าใคร
ตรงนี้แล้วกันนะ
อ่ะไอ้เบส
เอา <laughs> เอาพี่ดูแล้วกันนะ
เอา
คิดไม่ออกกันนะคิดไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันตามอ่ะ
เออ
เร็ว
โอเคครับตอนนี้ครับผมแล้วก็เขียนไว้แล้วนะครับโอเคฮะมาดูคลิปต่อไปดีกว่า
โอ้
โอ้โห
โอเคครับอัพ
อาวีป่ะหนึ่งนะ
ไอ้นี่มาครับผม
ไอเอก
บวกพลังโจมตียี่สิบ
ไอเอกไอเอกเฮฟวีเอ็กไอสัตว์
เออเออใช่เขาเป็นนักแข่ง อา วี ด้วย
ไอเอกไอเอกตัว
ตอบตามตอบตามพี่ไอได้ไหมเนี่ย
ตามครับตามครับตามตามใหญ่ครับ
อ่า
ไอ้พวกเฮียนี่ตามหมดเลยว่ะ
อ่ามันไม่มีในหัวผมผมผมไม่ตอบผมไม่มีในหัว
ไอ้กิจมีใคร
เออผมไม่ตอบอ่าผมไม่ตอบ
โอเคโอเคโอเคอันนี้
ไอเอก
แต่
ไอเอกตัว
แต่ว่าเสียงไม่ใช่นะ
เอออันนี้อันนี้แบบโหพี่ไอ้นี่แบบพูดทันทีเลยประสบการณ์อยู่ด้วยกันมาหลายปี
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยในคลิปเนี้ยกูอยู่กับมัน
<laughs> เอาล่ะอันที่สิบไป
มาอยู่กันในเซิร์ฟ วี วี เอฟ เว็บคุงนะฮะ เอ้ยนั่นใครวะ อยู่กับผมทำแต่
ไม่มีเสียง
เฮ้ย
เอ้ยคิดดีๆครับคนนี้ใครครับ
ไม่รู้เขามาทำไม
ใครวะ
ใครวะ
ทำฟาร์มด้วยวะ
แต่ว่าขุดไปเฉยๆ เนี่ย
ให้เดา
ผมขอทางคุณเกมเมอร์ครับ
อ่าพี่ไอ้ว่าใครคนนี้ไอ้เบนซ์เคยคุย
ถ้า
ไอเวฟ
อ่ะ ให้มีให้เลือกให้เลือกสี่
อ่า
choice ครับผม พี่เวฟ ไอ้ไทม์แล้วก็เป็นพี่เฟรม
พี่เฟรม
เอา
กูไอเวฟ
ผมคิดว่าพี่
เอาพี่ม่อนดีกว่าไม่รู้พี่ม่อนไม่เล่นอะไรเป็นนี้หรอกแต่เดาไว้แบบนั้นแหละ
เบนเบนเอาใคร
ตามคุณเกมเมอร์ครับ
ไทม์แล้วก็พี่ไอ้ใคร
เวฟอะ
และกิจเอาใคร
พี่เฟรม
เออ
ตอบ
เอาเลยมันต้องถูกมันมันมันต้องถูกสักคนแหละเอา
คนละคนกันเลย
ตอบพี่
อ่าไอไอไอคิวเอาใคร
ดิมันต้องถูกสักคนอะ
พี่พี่ม่อนพี่เอาพี่ม่อน
กูกิจกิจเฟรม วีวีโอเคมาคนที่สิบเอ็ดครับคนที่สิบเอ็ดนี้เป็นฝรั่งนะฮะ
ฝรั่ง
โอ้โห
โอ้ชิบหายละ
โอ้โห โอ้โหเสียงเสียงใหญ่
ชาวเหรอเฮ้ย
ชาว ชาวไมครับ
<laughs>
เอางี้คำใบ้ในเมื่อเป็นฝรั่งเราอาจจะไม่เคยดูกันฝรั่งคนนี้ดังมากทั้งวงการ
เออแต่
vlog และวงการ Minecraft
พี่ต้นเพ
เขาชอบแจกตังค์
มิสเตอร์บีท
ให้ให้เดาให้เดาให้เดาว่าใครให้เดาว่าใคร
มิสเตอร์บีทหรอวะ
มีให้เลือกมีให้เลือกมีให้เลือกอยู่สี่ choice เหมือนเดิมสี่
รู้ผ่านน้อยมากเลย อ่า
choice นี้ไม่เกินสี่ choice นี้ หนึ่งมิสเตอร์บีท สองเพตันเพสาม
อ่า
อ่ะ
อันสปีกเอเบิลและสี่คือสโลโกแมน
ดัง ก็หนึ่งนะ
งั้นกูขอตอบเป็นพิตันเพไอคิวก็ตอบเป็นเดอะบีไอมิสเตอร์บีทไปแล้วก็ไอเอฟบีทจะตอบอะไร
ก็หนึ่งนะ คนสุดท้ายอะไรนะพี่
สโลโกแมนสโลโกแมนไอที่มันเป็นหอยทากอะ
<laughs> เอาขอสามขอสาม
อะไร
อันสปีกอะ
เบนซ์อันสปีก
อ่ะไอเก็บไปพิสิทธิ์เรื่องแล้วสี่ไป
เอาสิเอาสิเอาสิไปเดี๋ยวว่าผมไปดูยูทูบเบอร์ฝรั่งอันนี้ยอม
อ่าแล้วก็
ใครก็ไม่รู้
ผมมิสเตอร์บีนผมมิสเตอร์บีน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไอแล้วก็กิด
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวคิวเป็นบีทนะอันนี้ไอเบนซ์เป็นอะไรนะ
สปีก
อันสปีกไอกิดเป็นคนสุดท้ายสโลโก
ไอสี่อ่ะ
อ่าเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ไอเพตันเพดีกว่า มาอันนี้คนที่สิบเอ็ดนะครับผมดูคนที่สิบสองกันดีกว่าครับ
อ่า
โอ้โหเจอแต่ฝรั่ง
ยอมได้ไหมอ่ะฝรั่งนะฝรั่ง
นี่ไม่รู้อ่ะ
ฝรั่งคนนี้
เอ้ย
ดังมาก
เอ้ยผมเคยเหมือนเคยเจอในมีมอยู่พวกมีมพวกใน TikTok ผมเจออยู่
ดังมากเลยเหรอ
ดังมากๆคนเนี้ย
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
พิวดีพาย
คนนี้ดังมากๆเลยเว้ยดังแบบ ดังสุดๆอ่ะดังจนไอ้เบน
แต่ผม
ดังจนเบนต้องเอาส่วนหนึ่งของ skin เขามาใส่อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อไอ้
ดีม
อ๋อดีม
นั่นเหรอดีมะ
ดีมเหรอ
ดีม
อ๋อ
ใคร
ดีมเห
เออ
ให้ทายใคร
รอ มีอ่ะ
อ้าว
ดีมดีมดีม
ดีม ดีมเดือนก็ดีม
<laughs> ดีก็ได้เฮ้ย
โอ้โห
เพราะว่า
สกินอะ
ภาคโอ้โห skin เก่าด้วย
เอาดีมานะ
ใช่ปะ skin เก่า
ที่ภาคคุมใจก็ดีมาเออได้ก็ยิน
เออ ดีมดีม
คนต่อไปครับคนที่สิบสามครับ
ริว ริวเร็วเนี่ย
อะไรเนี่ย
คนไทยปะ
คนไทย
โอ้ยโดนแทงด้วย
เดี๋ยว อ๋อ นึกว่าน้ำหนักเต็ม เอ้ย น้ำหนักเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไร อ่าแน่ มีชาร์จ มีชาร์จ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่โดดวะ
คนนี้ เคยคุยกับพวกเราด้วย
อ๋อ
เคยคุยกับพวกเรา เอาพี่ไอออกมาเลยว่าเฮีย
เหี้ย
คนนี้คนนี้เคยคนนี้เคยคุยกับพวกเราครับ
พี่อะ
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
ทุกคนเลยเหรอ
พวกเราทุกคนเลยเขาเคยคุย
กูยังไม่ได้ดูเลยอะไรเหรอ
เออ
เออเ
อ่า
ดักโซเหรอ
อาละ
ถ้าโดนช็อตเมื่อกี้นี่คือ stun แน่นอนฮะ ถ้าถ้า stun ไม่น่าหมดก็ stun ครับ
ใครวะ
เคยคุยเหรอ มีความใบ้อีกไหม
อุ้ย
มีในหัวอยู่อ่ะคนหนึ่งอ่ะ
ดาโซ่ดาโซ่ดาโซ่ตัน ตัน
น่าจะไม่น่าใช่
โซ่เหรอ
ให้ใบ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 อยู่
เออ
อืม
ให้ใบอยู่สี่คนครับ คนที่หนึ่ง
อ่า
ทูฟัตเตอร์
<laughs>
เฮ้ยเออ
คนที่คนที่สองสไลด์สปาร์ค
อ่า
ไม่เคยเลย
คนที่สามเป็นโฟร์เอสเกมเมอร์
โอ้
อ่า
คนที่สี่
โห อะไรเนี่ย
คนที่สี่พี่บ๊อบ
เออ
โฟร์เกมเมอร์โฟร์เกมเมอร์
เออถ้า ถ้าคนเคยคุย
ผมว่าบ๊อบรัดผมว่าพี่บ๊อบ
ไม่เคยคุยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเออว่ะแป๊บนึง
กูว่าโฟร์เอ็กโกเมเอ้ย
ไม่ไม่ไม่
เออ
เคยเคยคุยเว้ยเขาเคยเข้าดิสเรามา
โฟร์เอ็ก
รอบหนึ่ง
โฟร์เอ็ก
เขาเคยเข้าดิสคิวมารอบ
งั้น
ดิดไข่พี่อ๋อดิด
หนึ่ง
งั้นกูเอา
ดิสคิว
ผมเหรอ
สไลด์
อ้าวเอาสไลด์
เออเออโอ้โห
รีบพูดเลย
เออเออผมไม่ตอบเลยกันเพราะว่าคนตอบไปแล้วผมไม่อยากตอบตาม
ไม่ไม่ไม่คิวเอาใครคิวเอาใครเลือก
อ่า เอาพี่ไม้ดีกว่า <laughs> อยู่ๆก็อยาก
คิวโฟร์เอส ไอเกตเอาใคร
โฟร์เอสโฟร์เอส
กิดโฟร์เอสว่ะ
ไม่ถูกแล้วอ่ะ พี่บายไม่เล่นเกมแนวนี้อ่ะ
เราวะ
โอเคฮะ
ตอนแรกตัดสินใจอยู่ไงว่าใคร
มาคนที่สิบสี่ครับ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย บี บี เอฟ ดีกว่า ใครอ่ะชิบหายแล้ว
ท่านเลยนะครับวันนี้
เอ้ยไม่ใช่คลิปพี่เฟรม
เออเสียงเหมือนพี่เฟรม
อาจารย์ไก่
คลิปพี่เฟรม
เฮ้ยพี่เฟรมหรือเปล่า
ตรวจสอบมัน
ไม่น่าใช่หรือเปล่าวะเสียงคล้ายอยู่
คลิปพี่เฟรม
โอเคครับ
เสียง
ใครเอาเลยคนนี้ว่าใคร
พี่เฟรมครับ
พี่เฟรม พี่เฟรม
โอเคทุกคน
ถ้ากูไม่รู้นี่กูจะโมโหตัวเองมากเลยนะเว้ย
โอเคครับพี่เฟรมออนนะฮะเอาไปคนสุดท้ายแล้วครับอันนี้คนสุดท้ายแล้วครับผมไป
แต่ตรงแต่ต้นคลิป
ที่เราบอก
อ้าวชิบหายแล้วพี่แคสมาแล้วคนแรกเป็นใครอ่ะ
ก็
วิกตอรี่
แคส
ใช่
เสียงเดิมเลยอ่ะ
วิกตอรี่แคสชัวร์ละ
เปิดมาครับก็จะ
ไอ้เหี้ยไม่อันนั้นก็แปลกอ่ะคนแรกอ่ะ
เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ผมบอกแล้วคนแรกไม่ใช่วิกตอรี่แคสผมบอก
อันนี้ใครอันนี้ใคร
วิกตอรี่แคส
แหละไอ้เหี้ย
วิธีแคสครับวิธีแคส
มึงแค่เปิดคลิปมาก็ชัดแล้ว
ไม่เกี่ยวพี่พี่ลองกอไว้ต้นคลิปอะ
โอเคครับ มาพร้อมเฉลยยัง
อ่ะครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับถ้าเกิดสมมติพร้อมเฉลยแล้วนะครับผมจะเปิดช่องผมจะเปิดช่องเลยดีกว่าครับคนแรกครับผมอ่ะเรามาดูคนแรกดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอเอานี่ไปฝั่งนี้ก่อนคนแรกครับผมคนแรกครับคนแรกศูนย์เจ็ดสองไซเกอร์ครับไม่มีใครตอบถูกครับ ดูไม่เชื่อไม่เชื่อดู
ตอนเปิดเช็คทำไมกูเห็นวะ
ไอ้เหี้ยนี่เปิดเช็คไอ้เบนขี้
ไม่ไม่
ไม่อยู่ว่าเปิดห้าม
ไอ้เบนขี้โกง
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนตอนที่กูตัดทีแอนไง
เบนโกงไอ้เบนโกงไอ้เบนโกง
ต่อไปครับคนต่อไปครับสตีฟคุงครับ
ไอ้ถูกเว้ย
ไอ้เบนไก่เกตถูก
เย้ดีด้วยนะ
นี่
โอเคสวัสดีครับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ
สิบสาม
เสียงเขาเหมือนเดิมนะ
คนที่สามครับวิสัทเฟิร์สไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใช่ครับวิสัทเฟิร์สทุกคนนี่วิสัทเฟิร์สครับ
ไม่กดติดตามเลยเด้อ
นอนไหม
เดี๋ยวชมเราก็เริ่มจิตเลย
ดูหน้าแมว
คนที่สี่ครับคนที่สี่ครับผมคนที่สี่ฮะคนที่สี่พร้อมไหมครับ
เอาละครับ
ครับ
ผิดทุกคนครับ
เย้
เย้อะไร
อันนี้คือความจริงครับ
ใครวะใครวะ
พี่เวฟไงพี่เวฟไง
นะครับก็
อันนี้ บี บี เอฟ บี บี เอฟ เวฟคุงครับ
เก่ามันเล่นเลย
ชื่อเวฟครับชอบเล่นไหมครับก็บอกอยู่ชื่อเวฟ
แล้วหน้าเป็นรูปหน้าพี่เวฟเลยนะ
แก้ไขตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้ผมตอบใครวะอ๋อผมตอบจุดจุดสอง
ตอบกันไปวะ
อันนี้นี่ไงไอ ไอ้กิจสองศูนย์เจ็ดสองไอ้ไก่เบนตอบลักกี้ไอ้คิว
ตอนแรกก็กึ่งกึ่งจะตอบพี่เวฟอยู่แล้ว
คนที่ห้าพร้อมยังคนที่ห้าครับ
แล้วเออ
ไอคิวตอบถูก
เปิดอ่ะ
ยังโอมครับ
ยังโอม
นี่คือคลิปยังโอมเล่น Roblox ครับผม พี่จะมาดูคอมเมนต์ดิสวัสดีครับผมยังโอมคนเดิมกลับมาดูคลิปกัน
อะไรเนี่ย
อันนี้ยังโอมยังโอมแค่ Roblox
ยังจำพี่ไอพูดได้เลยอ่ะยังโอมไม่ได้
จริงจังก็ดีอ่ะ
จริงจังยัง
โอมไม่น่ามานั่งเล่นอะไรแบบนี้
ยังโอมแก๊งเกมวิ่ง
เอาก็ก่อนเขาจะทำเพลงเขาก็แบบ <laughs> เป็นแบบเด็กมาก่อนเลย
โอเคครับคนที่หกครับผมทุกคนตอบมดบุยครับก็ใช่ครับมดบุยครับผมแม่จำได้ไงเนี่ยนี่
โอ้โหคลิปแรกเลยเหรอ
เออ
เสียงเสียงชัดเจนมากเลย
เออเสียงเขายังชัดเจนอะ
ตอนแรกกูคิดว่าคลิปแรกของเขาเป็น map Sword Art นะ
คนที่เจ็ดครับโอเคโอเคครับถูกต้องครับผมแน่
มีเขียนอยู่ขวาบนนะโอเคโอเคเกม
นี่ครับเขียนคลิปนี้นะครับผมคลิปช่องแคบนี่นะฮะ
มองไม่ชัดโอ้โหเสียง
เอาละ
คนที่แปดครับคนที่แปดครับผมคนที่แปดครับใช่ครับกิตตอบถูกครับ
เฮ้ย
ฮะ
สองทาม
กูเอง
นี่
เรื่องไม่รู้มึงมึงไม่รู้ได้ไงเนี่ยกูไล่กูลงกันเดียวมึงเดียวเป็นลงกันเดียวทุกคนเลย
ไม่ใครจะไปรู้อ่ะก็แบบไม่คือผมกำลังจะบอกว่าเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยพี่ม่อนเคยใช้แบบเมื่อก่อนนะเก่าเลยอ่ะอันเนี้ย
เพลงเพลงนี้มันใช้หลายช่องไงจำไม่ได้
ตอนนั้นกูยังติ่งกูกูติ่งกูสองคนนี่แหละ
ไม่ใส่ resource pack ด้วยนะผมคิดว่าไม่ใส่ resource pack อะพี่นุ้ยไง
มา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 พวกมึงอะคนคนละสี่ร้อยไป
กูไม่โดนอยู่แล้วมีปัญหาเลย
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดแบบคนตอบ
เอาเอาเอาสี่เอาสี่ร้อยยังไม่ได้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนที่เก้าครับคนที่เก้าครับผมใช่ครับผมใช่ครับคนที่เก้าครับคนที่เก้าคำตอบครับผมคือ เอ็น บี เอ ครับ
เห็นไหมเห็นไหมต้องตามพี่ไอ้ดู
ไอ้เนี่ยเออคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
จะมีใครมาหรือเปล่า
แล้วไอสัตว์ต้องมาทำงานอยู่ด้วยกันน่ะคลิปนี้
คนที่สิบครับไอเบนตอบถูกครับทำคุงเกมเมอร์ครับ
ผมจำได้ผมได้ยินเสียงทำนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยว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 คลิปเก่าสุดโปรโมทเซิร์ฟ บี บี เอฟ บีคุง
มันโปรโมทเซิร์ฟ บี บี เอฟ มากี่รอบแล้ววะเนี่ยกูอยาก
ไอ้เหี้ยคนที่คนที่สิบเอ็ดครับคนที่สิบเอ็ดไอคิวตอบถูกครับมิสเตอร์บีท
แจกตังค์มีคนเดียวเลยดูดิถือตังค์เป็นกำ
ในในเวลาเปลี่ยนชื่อช่องเป็นมิสเตอร์บีนแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิสเตอร์บีทเล่นไมค์ครับ
ใช้ Bandicam แคกด้วยนะ
เออ
ไม่แคกไม่แคกตัวฟรี
คนที่สิบสองครับทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับ Dream
พี่ใบซะแบบว่าไม่รู้
แต่เป็นตอบไม่ถูกเป็นตอบช้าสุด
เออ
เป็นตอบช้าสุดไม่เกี่ยว
ตอบช้าสุด
Dream ครับผม
ขนาดขนาดติ่งนะ
ขนาดป้ายมันยังตอบช้าเลยมัน
ไม่
ต่อไปครับ คนต่อไปครับคนที่สิบสามครับคิวกับกิตตอบ โฟร์ เอส นะครับคำตอบที่ถูกคือสไลด์สปาร์ครับ
อ่า
ชัยชนะ
Yeah
เคยคุยด้วยเหรอ
จริงจัง
อ๋อเคยนี่หว่าเนี่ย
ครับผม
ไอตอนนั้นเนี่ย
โอเค
นี่หว่าเคยเคยเคย
คนที่สิบสี่ครับผมทุกคนตอบฟรีเฟรมนะครับและคนที่สิบห้าทุกคนตอบวิกตอรี่แคทถูกทั้งหมดเลยนะครับผมมาเราไม่ต้องเหมือนคลิปหรอกก็คือถูกแล้วนะครับเคลียร์ผมเดี๋ยวเรามานับคะแนนกันดีกว่าครับว่าตอนนี้คะแนนคะแนนเยอะสุดนะครับผมไป
A few moments later.
เฮ้ย
โอเคครับผมได้พวกเราไม่ได้คะแนนกันแล้วนะครับคะแนนในรอบนี้นะครับผมก็คือว่า
ตามชาวบ้านเขาอ่ะ
เบนซ์นะครับผมเบนซ์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมแต่ที่เราคำนวณหมดแล้วนะครับเบนซ์ชนะได้นะครับผมในรอบนี้
ไม่โดนหักเงินเดือน
ไม่จะเอาก็พี่พูดผมก็ลองมาคิดวิเคราะห์ดูไง
โอ้เบนซ์อะไรเนี่ย
เ
ฮ้ยนี่นี่ยังไม่ตอบ
เบนซ์ครับคุณรู้สึกไงบ้างครับที่คุณได้ชนะแล้วคุณถูกลดเงินเดือนสี่ร้อยบาทเนื่องจากว่าจำจำช่องหัวหน้าไม่ได้
ม่อนม่อนม่อน
ไม่รู้สึกไง
นี่ไงก็ปรับไปอีกสี่ร้อยแบ่งกันสี่คนตรงข้างล่าง
โอเคครับไม่เป็นไรเบนในเมื่อไม่เป็นไรเบนมึงได้ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกูจะยกโทษนั้นให้ กลายเป็นกลายเป็นคิวโซฮาร์ดแทนโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าที่อยากให้ทำอีกก็กระทืบไลค์คลิปนี้ไปแล้วกันนะแล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับผมคอมเมนต์ไปเยอะเลยนะครับผมนะส่วนคนไหนที่ผมไม่ได้เอามานะครับเช่นทำไมพี่ไม่เอาพี่แท็กเกิลมานะทำไมพี่ไม่เอาคนนู้นคนนี้มาไอ้กูขอได้เหรอแค่กูไปเอาคลิปเข้ามาเขาก็จะเอาลิขสิทธิ์กูตายหายอะไรเหี้ยบ้าเปล่าโอเคไปเจอกัน